ความฝันของผมก็เหมือนความฝันของพวกคุณ เสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น ที่สนามฟุตบอลนักเรียน เจ็ด คนแชมป์กีฬาเจ็ดสี สองพันยี่สิบห้า โรงเรียนอบจชัยนาทสามารถปลดล็อกความฝันของพวกเขาได้สำเร็จ พวกเขาคือแชมป์หลังจากที่เคยพลาดแชมป์มา สอง ปีก่อน แต่เบื้องหลังโทรฟี่แชมป์ในวันนั้น มีเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่ง ผู้ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตา ชื่อของเขาคือ พายัก ศรีพนม หรือที่เพื่อนๆเรียกกันว่า กัปตันบิ๊ก ครอบครัวพายักมีต้นกำเนิดที่แขวงคำม่วน สปปลาว ในครอบครัวธรรมดา แต่หัวใจไม่ธรรมดา เขาย้ายมาอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี ประเทศไทย ก่อนจะได้โอกาสเข้ามาเรียนที่โรงเรียนอบจชัยนาทตั้งแต่ชั้นม หนึ่ง และอยู่ที่นั่นมาจนถึงวันนี้ รวมกว่า หก ปี เด็กชายจากต่างแดนที่พูดไม่ชัดเหมือนเพื่อนๆ ที่ต้องปรับตัวทั้งภาษา วัฒนธรรมและชีวิตใหม่ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่เคยเปลี่ยนเลย คือความฝัน ความฝันที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพให้ได้ ปี สองพันยี่สิบสาม อบจชัยนาทเข้าชิงฟุตบอลเจ็ดสีครั้งแรกในประวัติศาสตร์ แต่กลับต้องพ่ายแพ้ให้กับโรงเรียนกันทรารม ศูนย์ต่อสอง ท่ามกลางสายฝนและน้ำตาแห่งความผิดหวัง แต่แทนที่จะท้อ เขากลับเลือกที่จะลุกขึ้น ซ้อมหนักกว่าเดิม ทุ่มเทมากกว่าเดิม เพื่อพิสูจน์ได้เห็นว่า ความพ่ายแพ้ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ ปี สองพันยี่สิบห้า เขากลับมาอีกครั้งในฐานะกัปตันทีมอบจชัยนาท พร้อมหมายเลขสิบที่เป็นดั่งหัวใจของทีม เขาไม่ใช่กัปตันที่พูดเยอะ แต่ทุกการกระทำของเขาคือเสียงที่ดังกว่าทุกคำพูด เขาเล่นง่าย สุขุม เฉียบคม ทั้งเกมรุก เกมรับ เขาคือสมดุลของทั้งทีม และในที่สุด เขาพาทีมนกใหญ่จูเนียร์คว้าแชมป์ฟุตบอลเจ็ดสีได้สำเร็จ พร้อมคว้ารางวัลผู้เล่นทรงคุณค่า กลายเป็นนักเตะต่างชาติคนแรกที่ทำได้ในประวัติศาสตร์รายการนี้ พายัก ศรีพนม ในวัยเพียง สิบเจ็ด ปี ไม่ได้แค่ยกถ้วยแชมป์เท่านั้น แต่เขายังถูกเรียกติดทีมชาติลาวรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี เพื่อไปลุยศึกซีเกมที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ และกลายเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของทั้งสองแผ่นดิน เขากล่าวหลังเกมชิงชนะเลิศว่า ผมดีใจที่ได้แชมป์และภูมิใจในเพื่อนร่วมทีม คนดูเยอะมาก ผมจะเอาประสบการณ์ครั้งนี้ไปใช้กับทีมชาติลาวให้ดีที่สุดครับ วันนี้กัปตันบิ๊กอาจยังไม่ใช่นักเตะดังระดับโลก แต่สำหรับใครหลายคน เขาคือแรงบันดาลใจของเด็กคนหนึ่ง ที่ไม่ยอมแพ้ต่อความแตกต่างของคนตัวเล็ก ที่มีหัวใจใหญ่กว่าความฝัน เขาเล่นเพื่อเพื่อนร่วมทีม เพื่อคนชัยนาทเพื่อคนลาว และเพื่อเด็กทุกคนที่เชื่อในคำว่า ความพยายามไม่เคยทำร้ายใคร เพราะสุดท้าย วันนี้คุณอาจยังไม่ใช่แชมป์แต่ถ้าคุณไม่หยุดสู้ วันหนึ่ง โลกจะจำชื่อคุณ เหมือนที่โลกกำลังจำชื่อของกัปตันบิ๊ก พายัก สีพนม